ไงพวกพวกวันนี้เรามาอื้อเลยเหรอ
เรื่องธรรมดาเล่นกันมันไม่ได้ก็เสีย <laughs> แต่วันนี้โชคดีหน่อยได้มากเสียน้อย
อืมงั้นก็ดีแล้ว เมื่อโชคดีก็ขอใช้บ้างซิ
เออเอาซี่ไม่เป็นไร เอาไปคนละห้าร้อย
ให้มันน้อยไปได้มาตั้งหลายหมื่น
พวกเราอยากได้ทั้งหมดนี่จะขัดข้องไหม
อืม
ฮะ
มาไปหน่อยพวก ไอ้แบบนี้มันขู่กันโชคกันนี่หวะ ไม่เอาก็ไม่ให้เว้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยมาเจ้านายลูกพี่ผม
เฮ้ย
โอ้ลูกพี่หัวเลยจังหวะเดียวลูกเนี่ยเฉียบขาดมาก
ไปไงมาไง
ผมมากับเจ้านายครับอยู่ที่รถโน่นนะครับแกมาธุระจะปรึกษากับลูกพี่หน่อยเชิญที่รถครับ
แหมได้ออกกำลังหน่อยก็ยังเชื่อ
โอ้ย
มันใช่